เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นใคร เฮ้ย เป็นใคร ไม่ มาจากไหน มาได้ มึงอยู่ไหน แม่งเอาขึ้นมาหากูดิ มึงลงมาใช่ไหม ลงมา มึงอะลงขึ้นมาหากู กูไม่ขึ้นเว้ย
ก็ต้องขอทักทายทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงสิงห์ หลังจากที่เราเนี่ยได้หายไป2 วัน ก็เป็นเพราะว่า มีเวลาให้ไม่ตรงกันนะครับ เลยทำให้ ไม่มีคลิปที่จะลง วันนี้อาจจะเป็นวันพิเศษหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าลุงเนี่ย จะ พาทุกคนเนี่ย ไปอะไรนะเขาเรียกว่า ไปพบกับ กุมารทองกุมารดำแต่ไม่รู้ว่า จะอยู่อีกไหม เพราะว่าเห็นรอบนั้นน่ะ วิ่งหนีไปเลยนะทุกคนนะ ซึ่งลุงเองก็จำไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราเนี่ยจะได้เห็นกันอีกรอบนะครับ แถวนี้เนี่ยทุกคนนะจะบอกให้ก่อน ถ้าเราเนี่ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าแถวเนี่ยจะมีสิ่งลี้ลับ อยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังติดกับถนน ที่ทางขึ้นไปบนเขานะ เลยอาจจะมีเสียงรถเนี่ย รบกวนเป็นบางช่วงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะรีบเดินทางกันดีกว่า ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ลุงกันด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เราเนี่ยจะ กลับไปตามหา กุมารทองและกุมารดำกันดีกว่าทุกคน ก็ตามเช่นเคยนะครับ เส้นทางที่ลุงเนี่ยจะใช้เนี่ย เราเนี่ยจะต้องเดินไปทางนี้ งั้นลุงเนี่ยขอพูดความจริงในคลิปก่อนเลยดีกว่า ภายในปีหน้าเนี่ย ลุงเนี่ยก็จะต้องไม่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะต้องเดินทางกลับไปยังฝั่งชายแดนและข้ามไปยังประเทศพม่านะครับ พ่อลุงเนี่ยจะกลับไปยังบ้านของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าช่องเนี้ยจะให้ใครรับช่วงต่อนะ ถ้าถึงเวลาเนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะได้เห็นเอง ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการรับชมคลิปกันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่ไกลเนี่ยทุกคน เราเนี่ยก็จะถึงแล้วนะ ตอนนี้มีเสียงรถฝั่งนู้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ยินเหมือนกันไหม แต่ทางด้านของลุงเนี่ย เสียงเนี่ยคือดังมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามายังจุดที่ เป็น เส้นผ่าระหว่างน้ำไหลนะครับ แต่ ตอนนี้น้ำเนี่ยไม่มีแล้ว ซึ่งมันเนี่ยได้แห้งไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่ไกลเนี่ยทุกคน ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ เหมือนกับว่า อีกไม่นานเนี่ยนะทุกคนนะ ฝนเนี่ยก็ใกล้จะตกลงมาแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่า อีกนานเท่าไหร่ ถึงฝนเนี่ยจะตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ลมเนี่ยก็ได้พัดขึ้นมา เรื่อยๆนะครับทุกคน ดูสิทุกคน ตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่ลุงมาถึงเมื่อกี้ ฝนเอ้ย ลมเนี่ยก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็จะ รีบไปเลยดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ย เดินไปไม่กี่ก้าวเนี่ย ก็เข้า สู่เส้นทาง ที่เรียกว่า ที่ที่ กุมารดำและกุมารทอง อยู่นะครับ เพราะว่าลุงเนี่ยเห็น พวกเขาเนี่ย อยู่ข้างหน้านู่นเองทุกคน เดี๋ยว เหมือนกับทุกคนจะได้ยินไหมครับ เดี๋ยวลุงขอไปส่องดูก่อน
องค์หญิง มาที่บ้านองค์หญิงทำไมออกไปดิ
ไม่ออก
เปิดออกมามาบ้านองค์หญิงอ่ะ
ไม่
เปิดออกมา
ไม่ออกไง
บ้านกูเละเทะบ้านองค์หญิงกูเละเทะหมดเลย
กูยังไม่มึง
บ้านองค์หญิงกูเละเทะหมดเลย
ไม่มี บ้านมึงนี่
เจ้าบ้านองค์หญิงกู
มา
มึงเปิดเข้าไป
ไม่ออกไป
เปิดเข้าไปดิ
ไม่ออก
ออกเร็ว
กูไม่ออกมันเป็นทางที่คน
มันมีเหี้ยอะไร นี่นะมันคือบ้านองค์หญิง เข้าไปดิ
ไม่ออก
ออกเร็ว
ไม่ออก เราอยู่นี่
มันออกดิ
ไม่ออกไม่ ออก
กุมารดำ
ไม่ออกไม่มันทอง
กุมารดำ ไปเข้าไปนะ
ไม่ออกไง
เปิดออก
ไม่ออก
มึงเร็วดิ
ไม่ออก
มึงก็ออก
ไม่ต้องออก
เปิดออก
ไม่ออก
เร็ว
ไม่เอาเว้ย ใครมันเจอใครได้คน
มันไม่เกี่ยวบ้านองค์หญิงกู
มันไม่เกี่ยวเหมือนกัน
เรื่องยังไง ลูกน้องขององค์หญิงจัดการ
มาเจอกูดีกว่า
ได้ ออกไป
ไม่ออก
ออก
ไม่ออก
มึงออกเร็ว
ไม่ออก
มึงงั้นกูยิงนะ
ยิงเถอะ
ออกเร็ว
ไม่ออก
มึงออกเร็วดิ
ชนหัวมึงนะ
ยิงนะ
ไม่เอานะ
กูไม่ได้ยิงนะ
มาเจอกูดีกว่า
ไป
กูไม่กลัว
วิ่งออกดิ
ไม่ออก
ไป
ไม่ไป
ออกไปเร็ว
ไม่อยู่เว้ย ไปมาเจอคนได้คน
ไปกับเด็กเพื่อนยังไงยิงมึง
มาเถอะกูไม่กลัว
ยิงจริงไง
มาเถอะ
ตัดมึงไป
ไม่ไป
ได้ เอาไปดิ
ไม่ออกไง
ออกไป
ออก ไป
ออกไปดิ
กูไม่ออก
ผมยังครับ
กูไม่ ออก แกนี่กูเหรอ ฮะ นี่กินมึงก็ใครรู้นี่ ออกเลย ไม่ ออก
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นใคร
เฮ้ยเป็นใคร
ไม่
มาจากไหน
มาได้
มึงอยู่ไหน แม่งเอาขึ้นมาหากูดิมึงลงมาใช่ไหม
มึง ลงมา
มึงอะ ลงขึ้นมาหากู กูไม่ขึ้นเลย ลงมา
มาลงมา ฮะ
ลงมาเลย
พวกมึงอะมาจากไหน
กูมาที่นี่ทำไม มึงมาทำไม
ยายกูลงไปนะ มาเลยครับดีกว่า
ไปดิ
กูลงไปมึงตาย
โอเคมึงลงมาเลยแล้วมึงจะลงมา
เออ มาดิ
เออ
กูไม่อยากทำร้ายพวกมึงนะ
กูอยากทำอะไรมึงกูใช้วิชานี้กู จะตาย มึงมาดิ
ไอ้กุมารทองกับไอ้กุมาร
ดำ มันแดงไอ้กูมัน
พวกมึงมาจากไหน มาด้านบน
เออ
ไม่ใช่บ้านมึง
มันกูเว้ย ได้มึงก็ลงมา
มากูดิ
ไปขึ้นไป
ลงมาดิ ไป
ไปขึ้นไปกัน
ไป มึงขึ้นไปดิมึงขึ้นมา มึงไป ขึ้นมา มึงขึ้นมาเลย มึงขึ้นมาแล้วกูจะแทงให้ตาย
มาดิวะ
มึงขึ้นมา
มาดิ
สัตว์
กูขึ้นมาเลย
มาดิ
แต่กูอย่างเงี้ย
สัตว์
ไอ้สัตว์มันดิ้นนะเว้ย
ไปไป
ไอ้สัตว์เว้ย
เนี่ย
ตัดมึงเองทำไมกันเนี่ย
ไม่อยากตัดติดกูนะ มา มา มากู มา ไปหามึงเลย
มันคืออะไรกันแน่ทุกคน
เฮ้ย พวกมึงมาเลย วันนี้กูไปไหนไม่ได้แล้วพวกมึงเนี่ย
ทำไมวันนี้มันมีถึงสามคน แล้วอีกคนหนึ่งมันเป็นลูกใครกันแน่ทุกคน อีกทั้งยังโพกหน้าอีกด้วยนะครับ ลุงเองก็งงไปหมด เพราะว่าปกติมาแล้วจะไม่เจอแบบนี้ ตอนนี้มันยังส่งเสียงอยู่เลยนะครับ เหมือนกับว่าพวกมันเนี่ยจะไม่เห็นลุง เสียงยังอยู่ข้างหน้านู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ลุงเนี่ยจะรีบกลับไปดูดีกว่า เพราะว่ามันคืออะไรกันแน่นะทุกคนนะ ถ้ายังไงก็ ลุงต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครที่ชอบคลิปของลุงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากเนี้ย ลุงเนี่ยจะต้องรีบตามพวกเขาไปนะ เพื่อจะไปหาคำตอบให้ได้ กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคน